สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสายรุ้ง อร่ามศรีอายุ 36 ปี อาชีพทำนาอยู่อำเภอทับโคตำบลทับโคจังหวัดพิจิตร นายประเสริฐแสงกล้าตัวแทนของอำเภอทับโคได้ส่งเข้าประกวดนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาร้องเพลงแก้วรอพี่ค่ะ พี่จ้าพี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอด ก็ไม่ แพง เหลือพี่แกงให้แก้วรอเลื่อยไป พี่จ้าพี่ แถวย่านบ้านนี้ เขาว่าแก้วได้ ไม่คันมาก แล้วลือไลแก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชายประจาน ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมาแต่งงาน จะรออีกปี ข่าวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้วันกลัวพี่ หลอกลวง พี่จ้า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควง พี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน